ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านก๊อตกะเพราค่ะ ที่ปากช่อง เป็นร้านกะเพรานะคะ นี่มาดูบรรยากาศที่ร้านก่อน ร้านกะเพราค่ะ มีน้ำตรงนี้ด้วยเห็นไหม นี่ลำธารตรงนี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้น้ำแบบแดงมากเลยอะ เพราะว่าเป็นช่วงหน้าฝนเนาะ
มีน้ำมีภูเขา
ว้าวเลย ว้าวยังไง ว้าว ว้าว
หมาสามตัวครับ
มีลูกหมาสามตัวไปกินกะเพรากันไป เดี๋ยวมาดูกะเพรากันนะคะ น่ากินมากเลยอะ กะเพราปู น่ากินมากเลยค่ะ เออ น่ากินมากเลย จอจอ อะไรเหรอ อันนี้เหรอ
อันนี้อะไร
อะไรนะ หัวไชเท้าเปล่า
กินได้ไหมลูก
มันเผ็ดไหม ลองมาชิมก่อน
ลองดูปลา
เนี่ย
จะไว้ใจได้กา